ทานากะแถลงข่าวที่ญี่ปุ่น โดยล่าสุดนั้นมิซาโกะยิมเปิดแถลงข่าวแล้ว โนริฮิโตะ ทานากะ อดีตแชมป์ JBC 105 ปอนด์ในวัย 37 ปี ซึ่งเคยเป็นคู่ท้าชิงของ knockout มาแล้ว แต่ก็พ่ายคะแนน knockout ไป เมื่อเดือนมีนาคมปี 2020 ที่นครสวรรค์ โดยทานากะนั้นสุดมั่นใจ ได้ให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวว่า ผมจะทำให้ดีที่สุด ในการเดินทางกลับมาชิงแชมป์โลกอีกครั้งในเมืองไทยครั้งนี้ ผมไม่กังวลใจแต่อย่างใด ในการที่จะไปชิงแชมป์โลกในบ้านของเจ้าของตำแหน่ง ผมจะทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อที่จะเอาชนะเขาเพชรมณี และจะเอาแชมป์โลกมาครองให้ได้ นักชกญี่ปุ่นกล่าวอย่างมั่นใจ ส่วนทางเทรนเนอร์ของทานากะได้กล่าวด้วยความมั่นใจอีกว่า ผมรู้ถึงสภาพอากาศที่ร้อนของเมืองไทย และผมก็มีวิธีจัดการแล้ว ผมมั่นใจในพลังหมัดของศิษย์รักของผม สามารถต่อยเพชรมณีร่วงได้อย่างแน่นอน และผมจะให้ทานากะบุกเข้าใส่ทางแชมป์โลกชาวไทยตั้งแต่ต้นเกม เพื่อที่จะเอาชนะน็อกแชมป์โลกชาวไทยให้ได้ในช่วงต้นเกม สำหรับมวยรายการนี้จะมีขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ที่เวทีมวยชั่วคราวตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง